สวัสดีครับคุณอาเจียง
มีออเดอร์สักอย่าง
Channel ครับ วันนี้
บวชเป็นพระ
งานบวชนะครับ งานบวชนะ
จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
จัดงานบวชครับ
นึกว่าลืมกันแล้ว
จากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็ใจ
นี่ฮะ
พ
ช้างไปก่อนแล้วครับช้างไปก่อนแล้วนะครับ
ร ชาตินี้วันนี้ บุญที่ไม่ถึงบางวอน
โอ้ยสนุกมากเลย โอ้นี่มีช่อง
ขอลางวอนอย่าอาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ
YouTube เยอะแยะมากมายเลยไทยนี่ฮะเจ้าของช่อง นี่ฮะเจ้าของช่อง ไม่รู้ชื่อช่องอะไรนะ
ต่อไปครับครูเก่งครับผม
โลครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ไหนอะเจ้าของช่องเมื่อกี้
ตามคำขอครับช่วงนี้ครับผม
เหรอ เอายัง <laughs> ไหนช่องอะไรช่องอะไรครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากครูเก่งชแลบนะครับมาร่วมบุญน้ำกันพี่น้อง
ช่องอะไรครับตัวเอง
อยู่ที่ว่า
ฮอนเนทู
อะไรครับอยู่ที่
เพลงอะไรนี่
ครับ ตามช่องไม่อยู่ที่วัง
เกมหยอกครับผม
จ้าโอเคครับเดี๋ยวเราจะแห่
พี่
นาคนะครับ ไปที่วังทะลุนะครับ
ทนไม่ไหวแล้วน้องเอ๋ยพี่ทำเฉยมา
ครับผม อ๋อครับ
มาแล้วนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ
เห็นไม่พูดไม่จาเฉยพี่นอนหลับนอนเมื่อที่รักนี่เลยนอนเท้าแมว
ก็ต้องไปเส้นศาลปู่ตานะครับศาล วังทะลุก่อนนะครับ เจ้าพ่อวังทะลุนะครับ มาเส้นตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวให้โชเฟอร์ร้องให้ฟัง
ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ
มันมาแบบเม็ดเลยเหรอ อ่ะยาวไปครับผม
ทาง
เดี๋ยวจะมีการเซตที่ศาลนะครับเจ้าพ่อวังทะลุนะขอกล่าวเล่าแจ้งกับทาง
พ่อนาคแม่นาคนะครับก็ไปเส้น
เจ้าพ่อวังทะลุรับทราบครับผมลูกหลานนะครับหน้าตี
อาจจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เนาะ นะครับเมื่อกี้อยู่ด้านหลังเขา
ได้นะครับมาขอลาอุปสมบท
นะครับนี่ฮะคือ ที่วังทะลุนะครับ คือการบวชนาคช้างเรานะครับ
ขอบคุณนะครับทีมงานเจ้าภาพทุกท่านทุกคนครับที่ไว้วางใจเลือกใช้พีออดิโอครับขอบคุณนะครับสำหรับเสียง
ก็จะแห่จาก หมู่บ้านตะกลางนะครับหมู่บ้านช้างนะครับ แล้วก็จะมาที่วังทะลุนะครับ ช้างก็จะลงน้ำเล่นน้ำตรงนี้นะฮะ
หล่อๆเสียงดีๆนะครับจากผู้เก่งแสลบ
ครับผม
เนี่ย
ต่อไปก็จะให้สังกัดอยู่ในทีมงานพีโอครับผมต่อไป
ก็ ปกตินะครับ ก็จะเห็นในช่วง
เต็มรูปแบบครับ
13 ค่ำ14 15 ค่ำเดือน 6นะครับ ในการแห่นาคนะครับ
ยาวไปพี่น้องยาวไปครับ
แต่ ครั้งนี้ก็คือ พี่นาค เรา นะครับพี่นาค
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญด้วยนะครับขอบคุณครับผม
เนี่ยไม่มีเวลาเนาะพี่นาคเนี่ย ก็ติดภารกิจในเรื่องการทำงานนะครับ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูง
ก็บวชก่อนงานนะครับ
นะครับ
บวชก่อนงานบวชเดือน 6นะครับแต่ปกติแล้วนะครับเป็นการอุปสมบทหมู่นะครับของ
บางครั้งบางทีการบอกนะครับการเรียนเชิญอาจจะไม่ทั่วถึงยังไงก็
หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางของเรานะครับ
ลูกหลานเจ้าภาพนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
นี่ฮะ
ขออภัยเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูง นะไม่ได้เรียนเชิญด้วยตัวเองครับ แต่วันนี้ก็หลายๆท่านก็มาร่วมบุญแบบจิตใจที่เบิกบาน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงนะครับ
เจ้าของเครื่องเสียงครับ
สถานที่นะครับที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของ
นะครับวังทะลุนะครับเป็น
ชุมชนนะครับหมู่บ้านช้างเรานะ
ครับผม
จุดศูนย์รวมนะครับจุด
ครับเขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อวังทะลุนะ
ศูนย์รวมแม่น้ำสองสายนะครับไหลมาบรรจบกันนะครับมีลำน้ำมูลกับลำน้ำชีนะครับ
ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ชุมชนเรานะครับพี่น้อง
ไหลมาบรรจบกันตรงนี้เขาเรียกว่าวังทะลุนะครับ
นะครับชาวบ้านตะกลางแล้วก็
แล้วก็จะมี
นะครับบ้านใต้เด็กเดียวแล้วก็ตำบลตะโพของเรานะ
ศาลปู่ตานะครับที่ทางชาวบ้าน
หลายท่านก็คงทราบดี
ของเรานะครับ
นะครับก็ลูกหลานนะครับนาตี
นับถือบูชานะครับ ก็จะมาเส้นศาลพระกรรมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
นะครับก็
งาน
นะ
อะไรก็แล้วแต่นะครับ
บวชก่อนนะครับก่อนที่จะนะครับอุปสมบทหมู่
แต่ส่วนมากก็จะเป็นงานมงคลนะครับก็จะเป็นศาล มาเส้น
นะครับเนื่องด้วย
ศาลปู่ตานะครับตรงนี้นะ
นะครับลางานไม่ได้นะครับลาได้ช่วงนี้
เนี่ยบรรยากาศครับ ยอดเลยนะครับ แล้วก็มีพี่น้องช้างที่เราอยู่
นะครับบวชหน้าช้างปีนี้ครับผมจัดเหมือนเดิมปกตินะ
จำกัดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
24 25 26นะครับเมษายนนะ ก็จัดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลายท่านถามนะครับว่ามีงานบวชนาคช้างหรือเปล่าปีนี้มีครับผม
นี่ฮะ ของควานช้างของเรานะครับเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมไลฟ์สด ขายอาหารช้างด้วยนะครับ
นี่ก็เช่นกันนะถือว่านาคองค์เดียวพี่น้องกันมากกันโอ้โหหลายเลย เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับสำหรับรถแห่มินินะ
อ่ะ
มา
นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ก็เวลา นะครับบวชนาคช้างบวชนาคนะครับก็จะมาเส้นศาล
เหมือนล่มเลยหนอเอาเป็นไรไหนเนาะ
ปู่ตาตรงนี้ก่อนนะครับ ศาล
ครูเก่งครับเพลงนี้ได้ไหม
วังทะลุก็เรียกว่าปู่วังทะลุนะครับปู่วังทะลุนะครับ
โอเคกลับมาต่อไปครับ
เนี่ยพ่อนาคแม่นาคนะครับตัวนี้
ครับที่ขอมานะฮะเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเลยกันแล้วกันนะครับลูกหลานเจ้าภาพทีมงานเจ้าภาพขอมา
นะครับวัดปู่นะครับ นี่ฮะแม่น้ำสองสายนะครับที่ไหลมาประจบกันนะครับมีลำน้ำมูลกับลำน้ำชีนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยว
รู้สึกว่ากลับมาทำไมกลับมาสองรอบแล้วนะ
เวลา
โอเคนะครับเดี๋ยวบทแห่วนสามรอบ
ช้างเวลา แห่นาคแล้วก็จะลงตรงนี้นะครับลงตรงนี้
ครูเก่งครับผม
นะอาบน้ำก่อนนะครับ
วนสามรอบใช่ไหมฮะ
อาบน้ำให้ ชื่นกายชื่นใจนะครับ สดชื่นก่อนนะครับนี่นะเห็นไหม
ขอโอกาสใช้ปากที่อย่างนี้ครับผม
ให้ดูบรรยากาศเอานะครับ ครับเดือนเมษานะครับเดือนปีนี้นะครับ14 13ค่ำ14ค่ำ15ค่ำนะครับก็ นะครับจะเป็น บวชนาคช้างนะครับเป็นงานบวชนาคช้างก็ช้างก็จะมารวมตัวกันตรงนี้นะครับมัน100 กว่าเชือกนะครับไป200 เชือกนะครับนี่มาแล้ว อะไรจ้า
สวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า
ฮะ
เที่ยวผ่านไป
จัดได้
เดินทาง
โอ้ยจะไปเอาเบอร์เรอนะที่นี่ นี่ ฮะ
ป่วยมาไปดองแล้วเนี่ย
ป่วยใด
เราแยกจัดเอาดิ
ป่วยมะนะ ป่วยมะนะสูงบนสูงบนสูงบนสูง
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรอ้าวเป็นไรลูก คุณพ่อเป็นไร
อ้อมนะครับ
ขอกินดีกว่าโอเค
วนขวาเลยครับสามเรือตานะครับตรงนี้เลยครับผม
จ้า นี่นะ
เป็นเฝ้า
เป็นพ่อตาที่นี่แล้ว เป็นพ่อตาที่นี่แล้วนะครับนี่เชือกนี้นะ สุขภาพร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับก็หลังจากที่มี FC นะไม่ FC พ่อ FC นะครับมาช่วยเยอะแยะเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ เชือกนี้นะ ชราแล้วนะครับช้างชราเนาะนะครับก็มีเนี่ย อาหารที่จะให้ตลอดนะครับ ก็ นะ เดี๋ยวงาน ช่วงนี้ก็เป็นงาน บวชนาคก่อนกำหนดการนะครับนาคของเราก่อนกำหนดการเนาะตอนนี้พิธีการต่างๆนะครับก็ เริ่มไปเรื่อยๆนะครับก็จะแห่รอบศาลปู่ตานะครับ3 รอบก่อนนะครับนี่
มาทำไมอายบ้านนา
น้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปให้นา
ยังไงครับก็อย่าลืม
กับลุงเมืองหลวง
กดติดตามนะครับถูกใจครับกับ
คนทำงาน
ช่องเราด้วยกันแล้วกันนะครับช่องเกลือใจนะครับ
ตารั่วตดในตัวพุ่มพัวรู้เรื่องราวรักเดียวของไทยรักเดียวเกินข้าวมันสุขละกล่าวกลับมา
แล้วก็ขอสักการะนะครับ ศาลปู่ตาเจ้าพ่อวังทะลุนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่ ชม ช่องของเรานะครับจงโชคดีมีความสุข
โอ้ฉันมันเขาทิ้งไปเลยเจ้า
นะครับ อนุโมท
เลยน่าเศร้า
นาสาธุนะครับให้กับ
อับอา
พ่อนาคด้วยนะครับ
ย นึกว่าเป็นคุณนาย
ขอให้ท่านจงเจริญนะครับ ขอให้มีความสุขท่านนะครับ
ไปแล้วน้องแก้วฉัน
ครับก็จบคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วัน
วันนี้มีนักร้องด้วย
ฉันน่าสงสารเสียจริงนี่แต่ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลไรก็รู้ดี